สวัสดีค่ะ สวัสดี Fc ทุกท่านนะคะ นี่ก็ วันนี้ก็ จะมาชวนสาวสาวเขาทำหมูกระทะกินกันที่บ้านนะคะ สาวๆทั้งแปดคนนะคะ แปดคนเนาะรวมน้องคำพองน้องจันนนท์แล้วก็ อีกหกคนนะคะ ทุกคน <laughs> อีกหกคนค่ะ พอดีว่ามีคุณลุงHongKhamจากสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ส่งเงินมาให้น้องพองเนาะทำให้ทำหมูกระทะเลี้ยงสาวๆเขาไม่นั้นก็ไปทำบุญให้เขาที่ ที่ไหน สักแห่งนะคะ ไม่ว่าบนพระธาตุหรือว่าที่วัดก็ได้นะคะ ไปทำบุญให้เขาเนาะเขาตอนนี้ก็น้องพองก็ได้ไปซื้อของที่ในเวียงนะคะ ซื้อของที่ในเวียงซื้อเนื้ออะไรหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ ซื้อผักซื้ออะไรนะคะ ตอนนี้สาวเขาก็มายังไม่ครบเนาะอยู่ที่ นี่อยู่ <laughs> พอดีว่าคุณลุงเขาให้มาทำเด้งสาวๆเขานะคะ จะทำหมูกระทะกันกินนะคะ ให้ทำหมูกระทะด้วยนะคะ อันนี้ก็สาวๆเขาไปเก็บผักที่สวนมานะคะ มามาล้างผักกันอยู่ค่ะ ไม่รู้ว่ามากี่คนเดี๋ยวตามไปดู ตามไปดู มายังไม่ครบมั้งนะ มามากี่คนไม่รู้ มาแค่สองคนเอง มาสองสาวเองนะคะ น้องเก่งหอมกับ น้องหอมทิพย์นะคะ อ๋อ อยู่ที่นั่นอีกคนหนึ่ง นี่
เอาใส่ที่ใส่
อย่าไปอายเนอะสองสาวนะใช่ไหมคะ กลับมาก่อ
เอาใส่อีเนาะ
ใจรีบเหมือนนี่ละเลยอย่าไปอาย ล้าง
ท้องใส่ในที่ไหนเนี่ย
หมูกระทะ
ใช้ที่ไม่ได้มาก กะละมังนะ
นี่นี่ก็ <laughs> อย่าไปอายเอตาละ น้องไอตาลเออ
สวัสดีค่ะ
น้องไอตาลนะคะ เก็บผักกาดที่ในสวนก็มีผักขี้โบด้วยนะคะ <laughs> มายังไม่ครบ เหลืออีกกี่คนมา วันนี้มีสี่คนแล้วอีก สี่คนเนาะ มีแปดก้อนเหรอ
อืม
อีกสี่คน
จะนุ่นมากไงจะนุ่นมาแล้วถัด
เห็นไหมคะเดียเฮ้ยซะ
ไปสู้ไปเหลงอีสังก็หมด เด็กเขาซอยอ่ะ
เด็กเขาสร้อยอ่ะ อ๋อ อ๋อเขาบอกว่า น้องจันนนท์ไม่มานะคะ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าเนาะเราก็จะ
ตันม้าหกมันจำหาเขาไม่
เออ ทันมาอยู่มั้ง เราก็จะกินกันที่กลางวัน เอากินตอนกลางวันนี่เลยค่ะ ตอนกลางคืนไม่เห็นคนนะคะ แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าด้วยนะ ไฟฟ้าใหญ่ไม่เข้านะคะ ก็ สาวๆเขาก็ดีใจเนาะที่คุณลุงHongKhamนะคะคุณน้าHongKhamจากอเมริกาส่งเงินมาให้ทำหมูกระทะเองนะคะนี่ <laughs> นี่ก็ยังมาไม่ครบ เดี๋ยวก็มานะคะ <laughs> อิดน้ำช่วยกันล้างผักอยู่ค่ะ แล้วก็ จะพาไปดูข้างบนนะคะ แล้วก็จะไปหั่นเนื้อรอเขาเนาะ ล้างผักแล้วก็เอามาเลย กลับไปใจ <laughs> น้องของพอง มาสี่คนเดี๋ยวอีโบฟองเลยแต่งั้นอีนั่นกันเนาะ
ทำไปละมือค่ะ
เวลาเมื่อ
บอกมาของไปกินบ้าน
อ๋อ อ๋อ เออเออ เนาะเออเออมากก่อย นี่นะคะช่วยกันล้างผักกันอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวก็ตามไปดูที่บนบ้านนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ช่วยกันไปทำน้ำจิ้มหั่นเนื้อนะคะ <laughs> นี่ ก็ วันอาทิตย์นะคะไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลย พาสาวๆเข้ามาเลย เลี้ยงวันอาทิตย์ซะเลยเต็มค่ะคุณน้องค่ะ หยุดเรียนค่ะวันนี้วันอาทิตย์หยุดเรียน ไปดูที่บนบ้านหน่อยตอนนี้ก็ <laughs> พี่เคอเป็นคนหั่นเนื้อนะคะรับผิดชอบคนหั่นเนื้อนี่เราก็ไปซื้อเนื้อหมูนะคะในเมืองนะคะ แล้วก็มาหั่นเนื้อหั่นเนื้อแล้วก็หมักไว้นะคะ แล้วก็ซื้อฝักซื้ออะไรหลายๆอย่าง ไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ
ตามไปดูที่กินตอนกินอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ก็เห็ดเข็มทองนะคะ เดี๋ยว ตามไปดูที่เรา จะกินเลยค่ะตอนนี้ก็เต็มน้ำจิ้มอะไรไว้หลายๆอย่างก่อนนะคะเต็มสูตรมันไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูที่ตอนกินกันเลยนี่ของเรากินข้างบนบ้าน <laughs> สาวเขากินกินข้างล่างนะคะเรากินบนบ้าน นี่ตอนนี้ก็เสียงเริ่มลังมาแล้วนะคะทุกคนเริ่มมีเสียงมาแล้ว
ใส่ไปเข้าเนี่ย
ว้าวเราไปดูสาวๆกันนะคะว่า
ได้กินกันหรือยัง
กินกันหรือยัง ไปเลยค่ะตามไปเลย นี่ <laughs> นี่ก็เริ่มมีเสียงมาแล้วของแม่เด้งใส่เจแต่นี้พักเขาก่อนเลย ผมงอกนะเนาะ ว้าวนี่สาวๆก็เริ่มมีเสียงเสียวๆ
ใช้กำแน่นะ เสียวเสียว
เสียวๆซอๆไว้อะ ชิว
ไม่ใช่ไหมกล่องไปสวย
เซลฟี่ลงเฟซสักหน่อยนะคะทำท้ายรูปสักรูปสองรูปกันนะ ว้าวว้าวว้าวหมูกระทะหมูกระทะบาบี้ อืม อือหือ หอมแล้วเริ่มมีกลิ่นมาแล้วนะคะทุกคน อือหืออือหือ คนไอมาสี่คน <laughs> มีแค่สี่คน
เรียกแล้วเขายังไม่มา คนโน้นผมตอบเลย
นี่ตอนนี้ก็มาอีกคนแล้วนะคะ น้องหมูฟองค่ะ <laughs> นี่สวัสดี
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
สวัสดีอีกแล้วเอาขยับมาทางนี้จะเข้าได้ไงสี่คนนะ ยังขาดอีกสองคนนะคะ ยังไม่ครบสามคนเนาะคนยังไม่มานะคะ
อืม
อันนี้ก็ ผืนผืนกินกินแน่ <laughs> ผืนผืนผืนใส่กันกิน
สามฟองอ่ะ
จานโป้ไปเอาแถว
ไม่คือ
ตอนนี้ก็ <laughs> กำลังจะกินกัน <laughs> ก็ไปตามไปดูข้างบนกัน ไปเอาชามดูอีก มันถือมาละ โอ้เก็บกล่องแล้วมั้ง ว้าวอันนี้ก็
กินแล้ว คนถ่ายนี่ยังไม่ได้กินใช่ไหม
<laughs> หมูกระทะบาร์บี้ยังไม่ได้กินเลย ฝาหม้อมีไหนเนี่ย มาค่ะ Fc ทุกท่านกินด้วยกันนะคะ กินกับสาวๆ กินกับครอบครัวนะคะนี่
ลงกับโทโทผมครับ
ทำน้ำทำนะ
ยาวๆวันนี้ เนาะ
เย็น
ยาวๆครับวันนี้
เย็นไหม ใช่ค่ะ ยาวเลยค่ะวันนี้
นอนรับ
ยาวยาว
นี่จะเรือ
อืมประสาทเกิดประสาท นั่ง นั่งนอน เข้ามันบอกเป็น
ไปเดี๋ยวอันนี้มันเป็นเขามันก็กินอาหารตัวนี้ของเขา
เดี๋ยวเขาเกิดมาครับ
เขาอ่านค่ะ เขาอู่แบบมันออนไลน์เป็นดี นั่งกับ ดีเป็นนั้นมงไปเงินหนีไว้เดียวเหมือนเขาลงไปลิ้นหลายครั้งอย่างว่า
มุ่งไหม
ส่งไปนะคือท้ายเรื่องนี้ลงไปเอาอะไรเรื่องมาเนี่ยหรือเป้าก็ยัง ฝึกท้อมหาอยู่ก็ลองช่วยอินนั่นไป
อ๋อ
เลยคุยลองเลย
อ๋อ
น้องเยอะมันต้องกูมันกูเขามันเสียเลยผมมีเขาต้องทำหาอยู่เลยเขา
น้ำมันจะเยอะ น้ำมันโดนนะ น้ำมันโดนน้ำมันโดนเนาะ
โดนนะลองทางนี้มันโดนนะทางนี้มันกินก็ได้ทางลงมือตั้งนี้คืนนะ
อ๋อเดี๋ยว เขาบอกอย่าง
สุกกะเทียบนี่เลยเดี๋ยวเราจะกินได้เลย เทียบมันหน่อย มือสองพันของ
เดี๋ยวมันเนี่ย มันขึ้นนะจับแล้วเนาะ
กินก่อนเลย นี่เพิ่งจะได้กินนะคะเมื่อกี้ไฟบด
เอาเก็บเดี๋ยวนี้
ไอ้นี่กินที่นั่นเออ
กินอ่ะเดี๋ยวก็ใช้ก้อนนะ
กิบกินเนอแล้วก็กิบใส่กิบใส่เราสักเลย อ่า
ใช้นะกี่ว่า
นี่กิบว่ากิบว่าสุกสิ่งนี่กิบใส่ที่ละ
ใช้
เออสู้กับผมเปี่ยวมันจะกะ
ใจนี่
เรือพระกระมังกันนี่เนี่ย กระมังลงเนี่ย
ใส่เอาใส่กอกมันก็ใส่เอาสีเนื้อมันก็สีหรอสีก็กินจ้อมหรอเออ
เออ แล้วเราใครแก้มันเนาะกินแป้งออกแล้วมัน
อืม อืม สู้ๆเหลืออีกขาดอีกสามสาวนะคะเดี๋ยวก็ตามมาทีหลัง
ทีหลังเนี่ยมันยุ่งหัว
ทีหลังหนู
ท้องให้แต่ท้อง
สามนูที่จันข้ามนู
เดี๋ยวคำอยู่
อยากโดนไฟเปิด
ดอง พอขนาดนั้นดองก็เป็นเยอะด้วย ทุกคน
อะไรอะค่ะมันตกเลยอะ ไม่เห็นดีอะ โอ้ยทำไปถือ กินหมูผัก อันนี้เขา อะไรอย่างเงี้ย มีกล้องชมตัวเองคิดเหมือนไม่มีกล้องอยู่ที่นี่ ไม่แล้ว อันนี้ นำมาใช้ไหน นี่ตอนนี้ก็กินพ่อหายไปคนหนึ่งแล้ว <laughs> ออกจากวงการกินไปคนหนึ่งแล้ว พี่หลง สี่ห้าคนมายังไม่ครบเหลืออีกสองคนค่ะ อีกสองคนยังไม่มา
กินยาวๆพักแล้วก็
น่าจะ ตอนค่ำอีก
ต่ออีก
พักต่อแล้วกินตอนค่ำอีก <laughs> สาวเขาก็กินอยู่ข้างล่างอยู่นะคะ กินกับครอบครัวค่ะ <laughs> ตอนนี้ นี่ตอนนี้ก็ย่างไส้กรอกกันกิน
กำเกินกันไหม
มาห้าสาวน้องจันนนกับ จันคำไม่มานะคะไปบนพระธาตุอีกคนนึงก็ไปที่บ้านเกิดเขานะคะ <laughs> ยังไม่กลับมาค่ะ นี่ ก็สาวๆเขาก็กินก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนเอา นี่ ขอบคุณเลย
มาเลย
ขอบคุณทุกคนนะคะ ใหญ่ๆตา
นี่ของชื่อมันมันเก่งแต่ปากเลยของชื่อ
ตายยังไง ขอบคุณ
ขอบคุณคุณลุงHongKhamมากเลยนะคะ ที่ส่งเงินมาให้พวกเราทำหมูกระทะกินนะคะ ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ขอขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังขาดอีกสองสาวสองสาวสามสาวนะคะอีกสาวไม่ได้ไม่มาเพราะไม่มีคนเฝ้าบ้านเออ อีก เดี๋ยวน่าจะมาก็ไม่รู้
กลัวบ้านหายเดี๋ยวบ้านหาย
<laughs> เดี๋ยวน่าจะมาค่ะ อืมอันนี้ก็คลิปนี้ก็ พวกหนูก็ขอขอบคุณคุณลุงHongKhamมากๆนะคะ น้าHongKhamจากอเมริกามากๆที่ส่งเงินมาให้พวกสาวๆกับน้องพองทำหมูกระทะแล้วก็ทั้งครอบครัวเลยนะคะ หลายคนที่มากินด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้น้อง Fongtip ด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องคำพองด้วยนะคะไม่ได้ลงคลิปมานานนะคะก็อย่าลืมเข้าไปชมกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะพักลานไปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>
บ๊ายบาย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 
บ๊ายบาย <laughs>